ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ Match of the Day รายงานว่าเวนรูนี่อดีตกองหน้าแมนยูไนเต็ดชี้ให้เห็นถึงอีกหนึ่งอย่าง หากอูโก้ เอกิติเก้กองหน้าลิเวอร์พูลจับทางพรีเมียร์ลีกได้ เขาจะกลายเป็นผู้เล่นที่สามารถเขย่าลีกได้เลยทีเดียว ผมคิดว่าเอกิติเก้เล่นได้ดีมากในเกมแรก และแน่นอนว่าเขามีส่วนร่วมกับ 2 ประตูแรกอีกด้วย แต่สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับการเล่นของเขามากก็คือ การเคลื่อนที่แบบฉลาดหลักแหลม บางครั้งเขาก็เล่นสั้นวิ่งตัดหลังแนวรับ แล้วก็เล่นกับลายเส้นแผงหลังได้ดีมาก จริงๆ เขาพยายามเข้าไปในกรอบเขตโทษ เขาต้องการจะเข้าไปรับลูกเปิดเสมอ ความกล้าของเขาในการไม่กลัวต่อการรับลูกบอลและครองบอลเป็นส่วนหนึ่งของทักษะที่ดีเลยของเขา แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือการเลี้ยงลาย และเล่นกับแนวรับของแนวรับฝั่งตรงข้ามได้ดีอย่างมาก และนี่ยังเป็นแค่เกมแรก หากเขาปรับจังหวะได้แล้วมันจะกลายเป็นความอันตรายต่อแนวรับคู่แข่งที่จะเผชิญหน้ากับเขาอย่างแน่นอน สกายสปอร์ตพรีเมียร์ลีกรายงานว่ารอยคีน คิดว่าลิเวอร์พูลมีข้อได้เปรียบเหนืออาร์เซนอลอย่างมากในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกสำหรับฤดูกาลนี้ ทั้งในด้านกองหน้าและแผนการเล่นเกมรุก คุณไม่เคยรู้สึกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงได้ 2 หรือ 3 ประตูเลยในเกมนี้ แม้แต่อาร์เซนอลที่ยิงได้แค่ประตูเดียวก็ยังน่ากังวล คีนกล่าวกับสกายสปอร์ตคุณสงสัยไหมว่าทำไมอาร์เซนอลถึงยังทำผลงานได้ไม่ดีนัก พวกเขาก็ยังพอใจที่จะอยู่เฉยๆ แม้จะนำคู่แข่งได้เพียงแค่ 1-0 เท่านั้น แต่คุณลองเปรียบเทียบกับแมนซิตี้หรือลิเวอร์พูลดูสิ พวกเขามักจะคิดว่าไปยิงประตูที่ 2 กันเถอะ อะไรแบบนั้นเสมอ แม้แต่ในวันที่ลิเวอร์พูลเล่นไม่ดี คุณก็คิดว่าพวกเขาจะยิงได้ 2 หรือ 3 ประตู นั่นแหละคือความท้าทายของอาร์เซนอลที่พวกเขาควรจะยกระดับตัวเองในเรื่องแบบนั้น โรเบิร์ตสันต่างหากเชียเรอร์ปล่อยไก่วิจารณ์ผิดตัวอลันเชียเรอร์ตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษเสียฟอร์ม หลังออกโรงโจกมิลอช เคอร์เคสแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลที่มัวคิดแต่เล่นเกมบุกจนหลุดตำแหน่งและนำไปสู่การเสียประตู แต่จริงๆแล้วจังหวะดังกล่าวเป็นแอนดรู โรเบิร์ตสันในแมตช์ที่หงส์แดงชนะบอร์นมัธ 4-2 ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเดอะเรดเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธในเกมแรกของฤดูกาล โดยพวกเขาได้ประตูนำไปก่อน 2-0 อย่างไรก็ตามความผิดพลาดในการเล่นเกมรุกของเจ้าบ้านทำให้ทีมเยือนกลับมาไล่ตีเสมอ 2-2 ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ กระนั้นลิเวอร์พูลกลับมาคว้าชัยชนะในช่วงท้ายเกม โดยต้องขอบคุณเฟเดริโก เคียซ่าและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่ซัดคนละประตูทำให้ทีมชนะ 4-2 คว้า 3 คะแนนสำคัญในแมตช์ประเดิมฤดูกาลใหม่สำหรับการป้องกันแชมป์ของหงส์แดง หลังจบแมตช์เชียเรอร์แสดงความเห็นในเชิงตำหนิเคอร์เคสฟูลแบ็กลิเวอร์พูลในจังหวะที่เสียประตูทั้งที่นักเตะรายนี้ถูกเปลี่ยนตัวออกไปก่อนหน้านั้น 4 นาทีแล้วเคอร์เคสมัวแต่จะวิ่งขึ้นไปเตรียมบุกทั้งที่ทีมยังไม่ได้ครองบอลด้วยซ้ำนั่นทำให้เขาเสียตำแหน่งไปประมาณ 5-6 หลา ทั้งนี้ความเข้าใจผิดดังกล่าวมาจากความผิดพลาดจากทีมงาน Match of the Day ของ BBC ที่ขึ้นภาพกราฟิกบนหน้าจอ โดยระบุชื่อนักเตะผิด เพราะดันใส่ชื่อเคอร์เคส แทนที่จะเป็นแอนดรูโรเบิร์ตสันซึ่งเป็นคนที่เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายในจังหวะเสียประตูนั้นจริงๆในห้องแต่งตัวของทีมลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์พวกเขายังคงมีตำแหน่งที่นั่งของเดียโก้โชตาอยู่ในห้องนั้นเหมือนเดิม เปรียบเสมือนเพื่อนคนนี้ของเขาไม่ได้จากไปไหนเลย โชตาจะยังคงเป็นผู้เล่นของทีมลิเวอร์พูลและจะเป็นตำนานของสโมสรตลอดไป เฟอร์กิล ฟาน ไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลชื่นชมเฟเดริโก เคียซ่าปีกอิตาเลียน มีคาแรคเตอร์ชั้นยอดและก้มหน้าทำงานหนักเสมอตลอดช่วงที่ผ่านมาเคียซ่าระเบิดผลงานลงมาสำรองก่อนยิงประตูสำคัญพาทีมขึ้นนำ 3-2 ก่อนชนะบอร์นมัธ 4-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ปีกอิตาเลียนตกเป็นข่าวต่อเนื่องว่าอาจโดนขายกลับไปแดนรองเท้าบูทหลังแทบไม่มีโอกาสลงเล่นนับตั้งแต่ย้ายมาจากยูเวนตุสเมื่อซัมเมอร์ก่อน ฟาน ไดค์กล่าวว่าแน่นอนเลยเขาทำงานโคตรหนักเขามีคาแรคเตอร์ชั้นยอดเราทุกคนรักเขายินดีกับเขาด้วยจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในค่ำคืนแบบนี้ที่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในใจของทุกคนเพราะผมไม่สามารถหลีกหนีไปได้ผมดีใจกับเขาด้วยยินดีกับทีมด้วยจริงๆเยี่ยมมากที่ได้3คะแนนและตอนนี้เราจะทำงานแล้ว move on ต่อไป อลิซอน เบเกอร์เรามีเป้าหมายใหญ่นี่คือมาตรฐานของ ลิเวอร์พูล FC อลิซอน เบเกอร์กล่าวถึงเป้าหมายใหญ่ที่ลิเวอร์พูลตั้งใจจะทำให้สำเร็จในฤดูกาลนี้หลังจากออกสตาร์ทด้วยชัยชนะในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกการแข่งขันสุดระทึกกับบอร์นมัธที่แอนฟิลด์เมื่อคืนวันศุกร์จบลงด้วย3แต้มของหงส์แดงโดยได้ประตูสำคัญช่วงท้ายเกมจากเฟเดริโก เคียซ่าและโมฮาเหม็ด ซาลาห์ช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะ 4-2 มันเป็นค่ำคืนที่เต็มไปด้วยอารมณ์ทั้งในและนอกสนามโดยมีการรำลึกถึงดิโก้โชต้าและอังเดซินวาในเกมเหย้านัดแรกของสโมสรหลังจากสองพี่น้องเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าในเดือนกรกฎาคมอลิซอนให้สัมภาษณ์กับ NBC Sport หลังเกมว่าเรารับมือกับมันได้ดีมากแน่นอนว่าคุณต้องการผลการแข่งขันเป็นอย่างแรกแต่เราก็ใส่ใจในวิธีที่เราจะได้ผลนั้นมาด้วยนั่นคือเหตุผลที่เราฝึกซ้อมกันหนักในช่วงปรีซีซั่นแน่นอนว่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนที่ผ่านมามันไม่ง่ายเลยแต่ผมคิดว่าทุกคนรับมือได้ดีเพราะเรารวมใจกันเป็นหนึ่งเดียววันนี้แฟนบอลแสดงให้เราเห็นถึงการสนับสนุนและสิ่งสำคัญที่สุดคือพวกเราทุกคนยืนหยัดร่วมกันเรามีเป้าหมายใหญ่และเป้าหมายสำคัญในฤดูกาลนี้คือการลุ้นแชมป์อีกครั้งไม่ใช่แค่ในพรีเมียร์ลีกแต่รวมถึงถ้วยอื่นด้วยเพราะนั่นคือลิเวอร์พูล FC เกมนี้ถือเป็นการลงสนามนัดที่ 300 ของอลิซอนในสีเสื้อลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ย้ายมาจากโรม่าในปี 2018 และจบลงด้วยชัยชนะ อูโก้ เอกิติเก้และโคดี้กักโปทำประตูได้ก่อนและหลังพักครึ่งส่งให้แชมป์เก่าคุมเกมได้แต่บอร์นมัธก็ตามตีเสมอได้จาก 2 ประตูของอองตวนเซเมนโย ในครึ่งหลัง สุดท้ายลิเวอร์พูลพลิกกลับมาคว้าชัยอีกครั้ง จากลูกวอลเล่ของเคียซ่าและการยิงปิดเกมของซาลาห์ อลิซอนกล่าวว่าในพรีเมียร์ลีกไม่มีเกมไหนง่ายเลยค่ำคืนนี้เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับทุกคน รวมถึงพวกเราด้วย หลังจากห่างหายจากเกมลีกมาพักใหญ่ เราได้ชิมลางมาบ้างในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์กับพาเลสทีมต่างๆแข็งแกร่งขึ้นทุกฤดูกาลและปีนี้ก็เช่นกัน มันจะเป็นความท้าทายใหญ่สำหรับเราไม่ใช่แค่เรื่องระดับของลีก แต่รวมถึงการเปลี่ยนแปลงในทีม นักเตะระดับท็อปที่ย้ายออกไป แต่ผมเชื่อในทีมของเรา ผมเชื่อในนักเตะ เชื่อในผู้จัดการทีม และแผนการของเรา ว่าเราสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่เราก็รู้ว่าเราต้องเล่นทุกเกมเหมือนกับเป็นรอบชิงชนะเลิศ เป็นเกมที่สำคัญที่สุดและเราทำได้แบบนั้นในค่ำคืนนี้ คุณอยากชนะเกมด้วยฟอร์มที่ไหลลื่น แต่ถ้ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น คุณก็ต้องสู้และบังคับให้ได้ผลลัพธ์มา เหมือนที่เราทำในวันนี้ พูดถึงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกของเฟเดริโก เคียซ่าซึ่งสำคัญอย่างยิ่งในการพาทีมนำอีกครั้ง อลิซอนกล่าวว่าเฟเดริโกเป็นผู้เล่นที่พิเศษสำหรับเรา วันนี้เขาลงมาเป็นตัวสำรองและฝึกซ้อมอย่างหนักทุกวัน ทุกคนรู้ดีว่าช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาเจอสถานการณ์ที่ไม่ง่ายเลย แต่เขายังคงมุ่งมั่นและวันนี้เขาได้รับรางวัลตอบแทนจากความพยายามด้วยประตูชัยของเขา ฟานไดรับหากได้แนวรับเพิ่มจะช่วยยกระดับหงส์ เฟอร์กิล ฟาน ไดค์ยอมรับว่าการเซ็นสัญญากับกองหลังคนใหม่จะช่วยเร่งการพัฒนาของลิเวอร์พูลในขณะที่หงส์แดงได้เจรจากับคริสตัลพาเลสเกี่ยวกับการย้ายทีมของมาร์ค เกฮีไปแล้ว อย่างไรก็ตามฟอร์มเกมรับของพวกเขากลับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และยังเสียประตู2ครั้งให้กับคริสตัลพาเลสในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์อีกด้วย แม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งปิดดีลเซ็นสัญญากับกองหลังคนใหม่โดยดึงตัวดาวรุ่งอย่างเจโอวานี่ เลโอนี่จากปาม่าแต่ BBC Sport รายงานว่าสโมสรยังได้เจรจาเบื้องต้นกับพาเลสเกี่ยวกับการคว้าตัวเกฮีด้วย มีรายงานว่าพาเลสต้องการค่าตัวประมาณ 40 ล้านปอนด์สำหรับเซนเตอร์แบ็กรายนี้ ซึ่งจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้า และฟานไดค์ถูกถามถึงโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับกองหลังคนใหม่ หลังจากเกมที่เอาชนะบอร์นมัธ คุณอาจพูดได้ว่าคุณต้องเร่งพัฒนาตัวเอง แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับตลาดซื้อขายด้วย ฟานไดค์กล่าว เราต้องโฟกัสกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ ผมคิดว่าเกมรับเราดีขึ้นกว่าเกมที่แล้วมาก แต่ก็ยังมีงานต้องทำอีกมาก ผู้จัดการทีมบอกแล้วว่าเรากำลังใช้แบ็คขวา เจเรมี่ ฟริมปง ที่มาจากบุนเดสลีกาอายุ 24 ปี และกำลังพยายามปรับตัวกับวิธีการเล่นเกมรับของเรา เราเล่นกับมิลอช เคอร์เคสซึ่งเป็นแบ็คซ้ายที่อายุน้อยมาก มีความกระตือรือร้นและเปี่ยมไปด้วยพลัง ซึ่งกำลังพยายามปรับตัวกับวิธีการเล่นของเราด้วย มันต้องใช้เวลาซึ่งเป็นเรื่องปกติมาก และเราก็ต้องเล่นโดยขาดนักเตะไป 6 คน รวมถึงไรอัน กราเฟนแบร์กซึ่งพลาดการลงเล่นเพราะติดโทษแบน เราต้องฝึกซ้อมต่อไปนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด พยายามรักษาคลีนชีทให้ได้ เราเสีย 2 ประตูในจังหวะทรานซิชันที่เราต้องทำผลงานให้ดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราต้องพัฒนาต่อไป มันซ่อนอยู่ใต้พรม ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ในกะลาครอบโดยพาสต้า อูโก้ เอกิติเก้คือดาวเด่นของลิเวอร์พูลในค่ำคืนสุดแสนดราม่าที่แอนฟิลด์ซึ่งเต็มไปด้วยอารมณ์และความตื่นเต้นเร้าใจ แต่มันก็ถูกครอบคลุมด้วยเกมที่ดำเนินไปภายใต้เงาของข้อกล่าวหาเรื่องการเหยียดเชื้อชาติจากแฟนบอลรายหนึ่ง เอกิติเก้อาจต้องต่อสู้เพื่อตำแหน่งของเขาในอนาคตเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังย้ายจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมายังหงส์แดงด้วยค่าตัว 70 ล้านปอนด์ ขณะที่อเล็กซานเดอร์ อิซักกองหน้านิวคาสเซิลยังคงอยู่ในแผนการล่าตัวของลิเวอร์พูลแต่เขาก็ได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมที่ทำให้เขากลายเป็นฮีโร่คนใหม่ของเดอะคอปในทันทีชัยชนะ 4-2 ของลิเวอร์พูลซึ่งได้มาด้วยประตูในช่วงท้ายเกมจากเฟเดริโก เคียซ่าและโมฮาเหม็ด ซาลาห์เต็มไปด้วยเรื่องราวซึ่งก็ไม่ได้ดีทั้งหมด อันที่จริงแล้วสกอร์ของเกมนี้แทบจะไม่ได้สัมผัสข้างสนามในค่ำคืนอันแสนวุ่นวายเลย ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยการไว้อาลัยแด่เดียโก้ โชต้ากองหน้าชาวโปรตุเกสที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อเดือนกรกฎาคม พร้อมกับอังเดซินวาน้องชายของเขาเดอะคอปประดับประดาด้วยป้ายผ้าที่แสดงความอาลัยต่อโชต้ารวมถึงป้ายหนึ่งที่เขียนไว้สำหรับครอบครัวของเขาว่าแอนฟิลด์จะเป็นบ้านของคุณเสมอ คุณจะไม่มีวันเดินเดียวดาย ก่อนที่จะมีการยืนสงบนิ่งเป็นเวลา1นาที โชต้าได้รับการรำลึกถึงตลอดการร้องเพลงพร้อมกับเสียงปรบมืออันกึกก้องหลังจากผ่านไป 20 นาทีให้กับกองหน้าผู้เป็นที่รักซึ่งเคยสวมเสื้อหมายเลข 20 ค่ำคืนนั้นเป็นค่ำคืนที่ลิเวอร์พูลได้แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โดยมีผู้เล่นหน้าใหม่ถึง 4 รายได้แก่เอกิติเก้ ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ เจเรมี่ ฟริมปง และมิลอช เคอร์เคส ขนาดของการเปลี่ยนแปลงนี้สะท้อนให้เห็นได้จากข้อเท็จจริงที่ว่าหากไม่นับฤดูกาล 1992 ถึง 1993 ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์เก่าทีมแรกที่ส่งนักเตะใหม่ประเดิมตัวจริงเกมพรีเมียร์ลีกมากที่สุด เอกิติเก้ทำผลงานได้ดีที่สุดในบรรดา 4 คนนี้ โดยมีคำถามเกิดขึ้นว่าอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือชาวดัตช์จะปรับเปลี่ยนอย่างไรหากลิเวอร์พูลโจมตีไทยไซด์ด้วยค่าตัวที่ใกล้เคียงกับตัวเลข 150 ล้านปอนด์ที่นิวคาสเซิลตั้งเอาไว้ สล็อตแทบไม่เคยเล่นกองหน้าคู่เลยนับตั้งแต่มาคุมทีมลิเวอร์พูลดังนั้นการรวมเอกิติเก้และอีซักเข้าด้วยกันจึงน่าจะเป็นการเปลี่ยนแนวทางไปเลย หากกองหน้าชาวสวีเดนย้ายเข้ามาคำถามนี้อาจไม่ใช่คำถามที่ว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องทุ่มเงินมหาศาลเพื่อคว้าตัวกองหน้าอีกคนหรือไม่ แต่มันจะทำให้สล็อตต้องคลี่คลายปัญหา ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะมาได้ แต่นี่เป็นความหวาดกลัวอย่างที่สุดที่เป็นการยืนยันว่าสล็อตอาจต้องเผชิญกับอุปสรรคในเส้นทางเริ่มต้นหลังจากซีซั่นก่อนที่พาทีมคว้าแชมป์มาได้ เหมือนปัญหาที่ยังถูกซุกซ่อนไว้อยู่ใต้พรม อย่างไรก็ตามสำหรับเอกิติเก้แล้วนี่คือจุดเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ